ทุกบรรทัดคำที่เขาแม่ง spit ออกมาแม่งมีความหมายหมดอะทุกบาร์เราอยากรู้ว่าเขาจะพูดถึงอะไรแล้วก็เขาจะเอาคำอะไรมาผสมแบบ
คำในมาใจ Welcome to พี
Welcome to prephim Channel
พิม Channel สวัสดีค่ะกับพบกับบูมกับว่องนะคะ ใน recap เพลง On My Own ของพีนาดีนะคะ
On My Own
แปลว่าคือชีวิตของฉัน
คงอะไรประมาณนั้นอะชอบมากเพลงนี้น่าจะชอบที่สุดในปีนี้แล้วของ
ประมาณนั้น
พี ไอ ดี สำหรับเราเราว่าเพลงนี้คือแบบว่าโคตรดีแบบทุกบรรทัดคำที่เขาแม่ง spit ออกมาแม่งมีความหมายหมดอะทุกบาร์เราอยากรู้ว่าเขาจะพูดถึงอะไรแล้วก็เขาจะเอาคำอะไรมาผสมแบบยิ่ง
คำในมาใจ
verse สองนี่คือสวยงามมาก
แม้จะฟังง่ายอ่ะแต่เขาก็เล่าถึงชีวิตก็จริงแต่เขาก็แบบว่ามีคำสวยๆเอามาประดับมาประกอบในเพลง
อย่างท่อนแบบว่าเชื่อว่าอะไรนะรากจะส่งอาหารไปถึงใบหรือใบส่งอาหารถึงรากอะไรเนี่ยแล้วมันลึกด้วยเนี่ยอย่างเงี้ยบางทีเนื้อหามันดูแบบเข้มข้นแบบ dark dark เลยนะชีวิตที่แบบว่าในสลัมยาเสพติดความรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาใช้
ที่ผ่านมา
beat ที่มันแบบว่าฟังแบบสวยงามอ่ะ
อ่ะฟังเบิร์นเบิร์น
เออแล้วก็คำเขามันก็สวยงามเหมือนแบบความรู้สึกเราเลยนะอย่าหาว่ากูเวอร์นะแบบเหมือนในความแบบว่ามืดดำในเรื่องที่เขาเล่าเนี่ยมันก็ยังมีความสวยงามในก็คือรามของเขาก็คืออะไรของเขาเนี่ยความคิดของเขาอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกอย่างนั้นเลย
แสงสว่าง เพลงนี้บูมไม่ได้เข้าใจผิดใช่ไหมว่าเพลงนี้เขาเป็นภาพสีดำ
แล้วเธอเห็นเป็นภาพสีอะไร
ไม่ไม่คือเราก็แค่คิดว่าคอมเราไม่ดีหรือเปล่าว่าแบบภาพมันค้างก็เหมือนเป็นชีวิตที่ผ่านมาของเขามันคือดำมืดอะไรเงี้ยเนาะโอเคเรามาดู verse หนึ่งกันเลยนะคะตอนเด็กกูโตขึ้นมากับบ่อนและใช้ชีวิตกับยาควันบุหรี่ในวงพนันคือภาพที่ชินกับตาอันนี้แบบเวลาเธอดูหนังอะจะมีภาพที่แบบอยู่ในบ่อนนะแล้วเด็กอะจะวิ่งวิ่งวิ่งอะเด็กพวกเนี้ยก็จะเห็น
นึกออกใช่พอคนเล่นแม่กระสูบไปด้วยกินไปด้วยอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ ใช่แล้วเด็กเนี่ยอาจจะเป็นลูกหลานของคนที่แบบเป็นพนักงานในนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมโตขึ้นมากับบ่อนและใช้ชีวิตกับยาเนี่ยบางทีอาจจะนึกภาพไปถึงแบบบ่อนหรูๆใหญ่ๆคาสิโนอะไรงั้นหรือเปล่าแต่ว่า
ซิก้า
เออแต่ในความเป็นจริงแล้วเราว่าที่เขาพูดถึงอ่ะมันน่าจะเป็นแบบบ่อนแบบบ้านๆอ่ะ
<laughs> บ้านๆอืม
แอบเปิดแบบว่าน่ากลัว
ใช่ใช่เราคิดแบบนั้นแวดล้อมมันอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลมันแค่ไม่ถึงกับว่าคือหมายถึงสภาพแวดล้อมมันใกล้คือเขาอยู่ตรงนั้นอะชีวิตเขาอะ
เออ ใช่คือไอสิ่งที่เขาพูดมาเนี่ยใช้ชีวิตกับยาไม่ไกลไม่ไกลอ่ะไม่ถึงวาไม่ถึงแขนอ่ะเนี่ยติดอยู่แค่เนี้ย
อืมบางคนก็ไม่มีโอกาสดีๆให้แพลงให้พลิกกลับมา
โหนี่ขนลุกเลยผมมาพูดไปหลายทีมากในเพลงที่แบบว่าพวกความเหลื่อมล้ำทั้งหลายเรื่องการเมืองอะไรเงี้ยคือบางคนน่ะเนี่ยเขาเกิดมาเป็นแบบเนี้ยแวดล้อมด้วยสิ่งเหล่านี้บางคนไม่มีโอกาสไม่มีโอกาสก็พลิกชีวิตกลับมาให้ดีไม่ได้อะไรเงี้ย
ก็ต้องดำเนินชีวิตแบบที่เขาอยู่ในแบบนั้น
เออ ใช่ก็ต้องอยู่แบบนั้นไปเรื่อยๆแต่บางคนก็บอกว่าไอ้เหี้ยมึงแม่งไม่รู้จักคิดมึงจะคิดได้ไงก็มันอยู่อย่างเงี้ยเออถ้าไม่มีโอกาสหรือว่าอะไรเข้ามา
ไม่มีคนมาดึง
เออมันก็ยากมากๆนะ
อายุสิบสี่ถึงรู้ชีวิตมันไม่ง่ายกลับถึงบ้านไม่มีใครเหลืออยู่ให้ไหว้กำแพงน้ำตาที่กั้นเอาไว้ก็ใกล้พ่ายเจ็บปวดที่คนรักที่สุดเขาจำมึงไม่ได้
เราว่าเราเข้าใจเว้ยแล้วเราว่าเราคิดภาพว่ากว่าจะรู้ว่าแบบที่รอบตัวกูอยู่มันคือสิ่งเหี้ยก็คืออายุสิบสี่แล้วเพิ่งรู้ว่าเนี่ยทั้งหลายที่กูโตมาเนี่ยแม่งไม่ดีกลับมาถึงบ้านไม่มีใครอยู่ให้ไหว้ก็คือทุกคนแม่งอาจจะแบบ
ยังไง ออกไปข้างนอก
ออกไปอยู่ในบ่อนกันหมดอะไรอย่างงี้ไหม
อ๋อหรือทุกคนก็ไปใช้ชีวิตในการดำเนินชีวิตไปทำงานหากิน
อย่างนั้นหรืออาจจะไปทำเรื่องไม่ดีหรืออะไรก็ไม่รู้นะกำแพงน้ำตาที่กั้นเอาไว้อยู่ก็ใกล้พ่าย
อ่า อ่าอ่า จะพังพวกมาแล้ว
คือจะร้องแล้วอะแม่งรู้สึกแย่มากอะไรเงี้ยแล้วเราชอบมากกำแพงน้ำตาที่กั้นเอาไว้คือผู้ชายเนาะมันจะมีความแบบกูไม่อยากจะร้องไห้ออกมาบางทีมันก็เออจนแบบไอ้เหี้ยมันทะลักอะมันกั้นไม่ได้เจ็บปวดที่คนที่รักที่สุดเขาจำมึงไม่ได้อันเนี้ยเขาน่าจะหมายถึงคนที่เขารักอะอาจจะเล่นยาหรือเปล่า
อืม อืม จนจนเบลอ
จนแบบว่าหลอนไปแล้วอะไรเงี้ย
น่าจะใช่ไหมเพราะว่านี่เขาก็พูดว่าโตอีกหน่อยเห็นลุงกูฉีดเฮโรอีนเข้าเส้นเลือด
เออเนี่ยเนี่ยเพราะว่าเราคิดว่าแบบเนี้ยเพราะว่าท่อนต่อมาเขาร้องแบบนี้ไงเขาอาจจะหมายถึงลุงเขาหรือคนในครอบครัวที่เขารักที่สุดแบบจำเขาไม่ได้แล้วเพราะเล่นยาจนหนักจนหลอนไปแล้ว
ใช่ เห็นเส้นรัดแขนเป็นเส้นชัยที่แท้เป็นเส้นเชือก
อันนี้โคตรดีนะคิดว่าเป็นเส้นชัยไอ้สายเนี่ยคิดว่าเป็นเส้นชัยแบบฉี่เข้าไปโหจะมีความสุขจะแบบเจ๋งจะเฟี้ยวที่แท้เป็นเส้นเชือดก็คือไม่ใช่เส้นชัยเป็นเส้นเชือดเป็นเส้นที่แม่งจะมาฆ่าชีวิตมึงอะ
เชือก อ่าอ่า อ่าอ่า อ๋อ ช็อกตายคาที่ไปสองคนช่วยกันล้วงข้าวออกจากปากเหมือนนี่ไม่ได้เกี่ยวกับอะไรตรงนี้นะแต่บูมแค่จะบอกว่าบูมอะไม่ทานแอลกอฮอล์เพราะบูมเห็นคนละแวกแถวบ้านสมัยก่อนนะที่แบบว่าบูมโตมาแล้วคือลุงบูมหรืออะไรอย่างเงี้ยแถวแถวบ้านเสียชีวิตเพราะเหล้าเยอะเสียชีวิตเพราะแอลกอฮอล์เยอะบูมก็เลยโตมาเนี่ยความคิดบูมก็เลยโตมาไงว่าไม่กูจะไม่แตะต้องอะไรพวกนี้คืออย่างของบูมอะบูมยังมีความคิดแบบนี้ไงแต่บางคนอะคือเขาเห็นแบบนั้นทุกวันอะเฮ้ยมันดีเหรอมันสนุกเหรอเห็นเขากินทุกวันทุกวันก็อาจจะกินตามเขาอะไรแบบเนี้ย
อืม อืม แสดงว่าเธอแบบโตมาคนละแบบเรา
เออใช่
ช็อกตายคาที่ไปสองคนช่วยกันล้วงข้าวออกจากปากน่าจะเป็นอารมณ์แบบว่าคือเล่นเฮโรอีนอ่ะจำ Breaking Bad ได้ป่ะเมียของเจสซี่อ่ะที่ฉีดเฮโรอีนแล้วเขาต้องนอนตะแคงเพราะถ้านอนหงายเหมือนมันจะตีมันจะอ้วกอ่ะทำให้หายใจไม่ออกจนตายอ่ะเหมือนก็ต้องช่วยกันล้วง
ก็ในเมื่อเขาแบบไม่มีแรงกินแล้วอะแต่เขาก็ต้องกินข้าวแล้วทีเนี้ยเหมือนกับว่าเขาไม่มีแรงที่จะขย้อนมันออกมาก็ต้องโดนแบบทุบหลังโดนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ เพราะเขาเมามากไง
ตอนนั้นกูเริ่มจะหน่ายเริ่มอยากตะกายออกไปจากบาปก็คืออยากจะออกไปจากตรงนี้ละ
เออตรงนี้มันคือวงจรบาปเขาไม่อยากจะอยู่ในบาปนี้แล้ว
พอเริ่มตอนย่างเข้าวัยสิบเจ็ดยังไม่รู้จักเข็ดไม่รู้จักหลาบยังวัยรุ่นไงความรักเริ่มทำให้รู้จักเจ็บแล้วก็ทำให้รู้จักอยากมีรักแล้วก็ต้องมีเลิก
อันนี้เหมือนอารมณ์แบบว่าออกมาจากบาปนั้นมาเจอบาปใหม่คือแบบเรื่องความรักความรักเนี่ยก็ทำให้เจ็บด้วยแล้วก็ทำให้เป็นคนที่หยาบคายขึ้นอะไรเงี้ยกับเรื่องนี้อะไรอย่างงี้ไหม
อืม บาปรักให้จะ แต่สำหรับเราเราคิดว่ากูอกหักอีกแล้วแกอ่าถูก
ให้ใจกูหยาบขึ้นอะไรเงี้ย อ๋อเออก็เป็นไปได้นะ
ให้ใจใครไปไม่เคยสังเกตไม่รู้จักกาบ
คือไม่ตั้งการ์ดเนี่ยไม่ระวัง
ที่รักเฮ้ยมันมาอีกแล้วมันกลับมาได้ยังไง
<laughs>
เสียงห้องข้างบนดังไม่เสร็จอีกเหรอ <laughs> ให้ใจใครไปไม่เคยสังเกตไม่รู้จักกาบป้องกันไม่ป้องกัน
ไม่ได้แบบเออไม่ป้องกันไงไม่เคยตั้งการ์ดเลยแบบว่าก็ให้เขาเข้ามาได้
ให้ไปเต็มร้อยไงไม่ได้เผื่อใจตัวเอง
อืมใช่ใช่ใช่
จำแนกใจคนมันยากกว่าแยกเอากรอนออกไปจากกาบโอ
โอ้โหอันนี้นี่แม่งโหดมากดูแต่ละท่อนนี่คือโหดมากแยกแยะใจคนเนี่ยว่าคนคนนี้เป็นคนยังไงอะไรเงี้ยยากกว่าแยกเอากรออกจากกาบอีกกรกับกาบเนี่ยจริงๆความหมายมันคล้ายๆกันไหมกาบกรอะไรเงี้ยมันก็น่าจะแยกกันยากว่ามันหมายถึงอะไรแต่ละอันจริงๆแล้วแต่เฮียแยกใจคนมันยากกว่าแยกกันนี่สุดว่ะ
้ย อ่ะยาก กับกรอืม ใช่ อืม ขอเอาไปตั้งแคปชั่นนะคะต่อไปฮุกนะคะ Oh my on nobody can feel my pain
ไม่มีใครจะมารับรู้ถึงความรู้สึกเจ็บปวดของฉัน
ไม่ใช่ฉัน Like I'm walking in the rain
ก็เหมือนกูเดินอยู่กลางฝน
เดินกลางสายฝน Why does everything Seem the same
ทำไมทุกอย่างแม่งเหมือนเดิมเลยวะ
ประมาณนี้นะคะท่อนฮุกแล้วก็ verse สอง
นี่ชอบมาก verse สองตรงเนี้ยคือเขา rap แบบต่อเนื่องมากเลยนะ
พ่อแม่อยากให้ทำงานประจำจนทำทำไปก็พอประทังท่ามกลางปัญหาคาราคาซังแต่ beat ยังเดินใช่ดาราดังพ่อแม่ทุกคนอะต้องการให้ลูกมีงานประจำเพื่ออนาคตเพราะยังไงเดือนหนึ่งมันจะต้องมีอยู่แล้ว
ยุค ยุคนั้นไงพ่อแม่เราลำบากต้องทำมาค้าขายอะไรเงี้ยไม่มีการศึกษาไปทำงานบริษัทไม่ได้พ่อแม่ส่วนมากก็จะบอกว่าทำงานประจำไปทำงานในห้องแอร์อยู่ในออฟฟิศจะได้สบายอะไรเงี้ยเออเนี่ยคือสิ่งที่พ่อแม่เขาเขาได้รับรู้แบบนั้นมุมมองของเขาเขาอยากให้เราทำงานประจำ
อ่า อืม ใช่ ก็คือนั่นแหละพอประทังชีวิตไปเดือนเดือนชนเดือนแล้วเขาก็บอกว่าปัญหาคาราคาซังนี่แหละทำงานออฟฟิศเนี่ยมีปัญหาตลอดอย่างที่หว่องเคยพูดว่า
ใช่ใช่ ไม่ปัญหาเรื่องงานก็ปัญหาเรื่องเพื่อนร่วมงานเรื่องหาเรื่องเจ้านายไม่รู้เยอะแยะไปหมดครับแต่
ใช่
beat ยังเดินใช่ดาราดังก็เขาน่าจะเปรียบ beat เหมือนกับชีวิตเขาไหม beat ยังเดินก็เหมือนชีวิตกูก็ยังเดินไปเรื่อยๆใช่ดาราดังเนี่ยหมายถึงว่าไม่กูไม่ใช่ดาราดังนะเพราะงั้นกูยังต้องใช้ชีวิตของกูต่อไปอะไรอย่างงี้ไหม
อืม หรือเราคิดว่าเขาทำประจำไปด้วยแล้วเขาก็ยังทำเพลงไปด้วยแต่ก็ยังไม่ใช่ดาราดังก็คือเขายังทำไป
อ๋อทำเพลงไปเรื่อยๆระหว่างที่ทำงานประจำตอนนั้นก็ยังไม่ดังเลย
อะไร ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ
เออก็อาจจะใช่นะที่รัก
พี่ชายกูฝากอะไรให้จำเฮ้ยนุ้ยกูบอกอะไรให้ฟังที่มึงทำฟรีคนอื่นเขาไม่ทำขนาดกะหรี่เขายังได้ตังค์อ่ะอันนี้มึงว่าน่าจะหมายถึงที่บูมพูดปะเขาน่าจะเอาพูดเรื่อง
โอ้อันนี้ก็เออ
beat เข้ามาด้วยหรือเปล่าเพราะว่าเขาก็ทำ beat ด้วยแต่เขาก็ไม่เก็บตังค์ใคร
เราว่าเขาอาจจะหมายถึงสมัยก่อนฮะทำเพลงก็ทำลงไปฟรีๆทำให้คนฟังไปฟรีๆไม่ได้แบบไม่ได้ขาย
ไม่ไม่อยาก บางทีมึงต้องไม่ดึงไม่ดันช่างแม่งเหอะใครจะรันไม่รันสิ่งหนึ่งที่ควรคำนึงเอาไว้คือทำยังไงให้ใจไม่พังใจคนยังไงมึงก็ไม่ทันให้เจ็บแค่ไหนมึงก็ไม่กันแต่มันบ่งชี้ได้ถึงข้างในบอกว่าจิตใจมึงยังไม่ดำ
น่าจะหมายถึงไอ้เรื่องทำแล้วได้ตังค์ไม่ได้ตังค์อะไรอย่างงี้ป่ะคือพี่ชายเขาบอกว่าเฮ้ยมึงทำฟรีเนี่ยเฮียไม่ได้ตังค์ทำไมทำไมวะอันนี้เขาก็อาจจะแบบบอกว่าก็เรื่องของคนอื่นเหอะคนอื่นเขาจะทำอะไรก็เรื่องของเขาเขาจะรันไม่รันอะไรก็เรื่องของเขาสิ่งที่ผมคิดอ่ะคือผมทำแล้วมันแบบเยียวยาจิตใจผมว่าทำยังไงให้ใจไม่พังใจคนยังไงมึงก็ไม่ทันคือยังไงมึงก็ตามคนไม่ทันหรอกเพราะว่าคนมันเล่ห์เหลี่ยมเยอะต่างจิตต่างใจคิดอะไรก็ไม่เหมือนกันมึงไม่มีทางตามทันหรอกว่าใครคิดยังไงให้เจ็บแค่ไหนมึงก็ไม่กันอาจจะหมายถึงแบบว่าโดนมาเยอะแต่ว่าก็ไม่กาดนั่นแหละมันบ่งชี้ถึงข้างในบอกว่าจิตใจ
มา จิตใจ ตามคนไม่ทัน อืม มึงยังไม่ดำ
มึงยังไม่ดำ
ใช่ก็คือเขาก็เป็นคนมีน้ำใจ
ทุกอย่างที่กูทำมันไม่จำเป็นต้องได้เงินทุกอย่างเสมอไปหรอก
ถูกเพราะใช้ชีวิตแบบ hiphop แล้วมันก็กินใจแค่อยู่กับฝันบางทีก็อิ่มแม้ว่าความจริงไกลเออ
อันนี้โคตรได้ขอมีความสุขอยู่ในความฝันสักพักหนึ่งแม้ว่าความมันจะห่างไกลความจริงเหลือเกิน
อืม ตัวดีกับห้ามแต่ว่าตัวร้ายบอกให้กูบินไปตัวดีตัวร้ายเอ
ตัวร้ายตัวดีนะเอ่อ Angel กับ
อ
Devil คือ Angel เนี่ยบางทีเขาก็มีความเหมือนแม่ป่ะแม่ก็จะห้ามนู่นห้ามนี่ลูกอย่าทำเลยเดี๋ยวมันไม่ดีเดี๋ยวมันนู่นมันนี่แต่
อ่ะ
Devil บอกเฮ้ยมึงแหกไปเลยแหกกรอบออกจากกรอบไปแล้วก็ลงมือทำซะอะไรอย่างงี้ป่ะ
อืมอืม
Angel เนี่ยที่ห้ามเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคือเขาห่วงหวังดีเนี่ยแหละแต่ถ้าจะจะไปจริงๆอ่ะมันก็ต้องบางทีมันต้องเสี่ยงไงชีวิตมันก็คือความเสี่ยงไง
เป็นห่วง พอใส่หูฟังทุกอย่างสงบกูไม่ได้ยินใครตัวดีตัวร้ายกูฟังไม่รู้เรื่องละกูใส่ไปแล้วกัน
เออ กูฟังเพลงกูหลบบางคนก็บอกแบบนี้บางคนก็บอกแบบนี้บางคนนี้ห้ามบางคนนี้สนับสนุนกูใส่หูฟังตามใจตัวเองดีกว่าฟังเพลงของกูไป
อืม อืมใช่ และกูจะเกิดขึ้นใหม่อีกครั้งไม่ว่าจะดินใดต่อให้หน้าไหม้แดดบนฟ้าหรือหลังจะพิงไฟเจอแต่คนที่ยื่นด้วยเยื่อแต่แม่งกลับยิงใย สุดท้ายทำได้แค่เก็บเอาความรู้สึกมาอิงไหม
กูจะเกิดขึ้นใหม่อีกครั้งไม่ว่าจะดินใดนี่แม่งโคตรเก่าเลยนะเราไม่รู้เราเข้าใจถูกไหมนะแต่เรารู้สึกว่ามันน่าจะหมายถึงว่าไม่ว่ากูจะอยู่ที่ไหนกูก็เกิดขึ้นได้กูไม่ตายต่อให้ไม่ว่ากูจะอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายแค่ไหนกูเกิดขึ้นมาใหม่ได้เสมอ
อืม เจอแต่คนหน้าไหว้หลังหลอกแหละเหมือนจะหวังดีอะแต่สุดท้ายไม่ให้ไม่ให้ความจริงใจกับเราอะนะคะ
ยื่นเยื่อแต่ยิงใหญ่ฮะ
สุดท้ายเราก็เอาความรู้สึกนั้นมาระบายกับเพลง
มายิงไม่เออ
ต่อไป verse สามนะคะที่เคยได้ทำผิดไปขอโทษครับแม่พ่อไอที่พี่ชายผมเคยพร่ำสอนก็ผิดไปแค่ข้ออยากโตไม่ยากก็แค่ย่อต่างจากก่อนวัยไม่พอใจอะไรก็แค่ล่อที่เคยทำผิดอะไรก็ขอโทษพ่อแม่นะคะแล้วก็อะไรที่เคยคิดว่าแบบตอนนั้นมันห้าวมันเก๋าอ่ะกูล่ออย่างเดียวเลยไม่พอ
พี่ชายบอกก็ผิดไปแค่นิดเดียวอยากโตไม่ยากก็แค่ย่อแล้วว่าอยากกระโดดสูงก็แค่ย่อตัวให้เยอะ
กลายเป็นว่าดีเกินไปในสังคมแม่งอยู่ยากเอาหมายถึง
หมายถึงเธอเป็นคนดีเกินไปเธออยู่ในสังคมยากเก่งเกินไปเด่นเกินไปก็โดนโจมตี
เออ ทำยากต้อง ถูกนินทาตลอดปากเป็นอะไรบางคนต้องลืมตัวตนเพื่อให้ถูกใจคนหมู่มากอันนี้เข้าใจเลย
อืม อันนี้โคตรโคตรใช่เลย
อะไรที่มันไม่ใช่ตัวตนเกินไปมันก็ไม่โอเคเห็นคนรวยแย่งชิงเอาเงินเอาปืนไปขู่ญาติเลือดข้นคนจางแย้งกับความเชื่อว่าใบจะนำอาหารไปสู่ราก
นี่อันนี้โคตรได้โคตรลึกนะเป็นญาติกันเองเนี่ยก็ยังแบบทำร้ายกันไม่ยอมกันจะเอาเงินที่มันขัดแย้งกับความเชื่อว่าใบจะนำอาหารไปสู่รากก็คือเนี่ยต้นไม้ต้นเดียวกันครอบครัวเดียวกันน่ะใบเขาก็หล่อเลี้ยงกันไปแต่นี่แม่งแย้งจากความเชื่อความเป็นจริงมันไม่ใช่แบบนั้น
อืม ต้นไม้เนี่ย <laughs> จริง ใช่แต่ว่ามันก็ยังดีที่กูไม่ตายไปตอนนั้นตื่นจากเตียงโรงพยาบาลไม่เห็นจะเจอใครตอนช้ำเออ
อืม
เอาปืนไปขู่ญาตินี่เขาได้พูดถึงชีวิตเขาปะเนี่ยที่เขาบอกว่าดีนะที่กูยังไม่ตายตอนนั้นเพราะว่าเขาตื่นจากเตียงโรงพยาบาล
เออก็ไม่แน่นะอาจจะเป็นเขาเองที่โดน
เนาะ ไม่เจอใครในตอนช้ำก็คือเหมือนตอนที่เขาตื่นมาแล้วแบบ
ไม่มีใครไม่เหลือใครไม่เจอเออ
ไม่อยู่ใครปีศาจหรือเทวดาอย่ายุ่งกับกูตอนรั้นเพราะเขาไม่ฟังใครทั้งนั้น
เออ
ตอนนั้นเพราะถึงเวลาเปลี่ยนกรอนให้กลายเป็นทองมานอนค้ำ
มีคนห้ามเขาแบบว่าทำเพลงไงให้ไปทับตั้งใจทำงานอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
อ๋อ
มึงอย่ามายุ่งกับกูกูรั้นจะทำเพลงเพราะว่ากูจะเอาเปลี่ยนกรให้กลายเป็นทองคำมา
ก็รู้ว่าชีวิตนี้ไม่มีอะไรเป็นประกันบางทีปัญหาเข้ามาประเดประดังอันนั้นแหละค่ะปัญหาเข้ามาเยอะจากมีแต่คนรอยชายร่วมเอ้อละเหยเป็นประจำแต่พอจะข่มตานอนเหลือเพียงคนเดียวในภวังค์
จากที่ไปสนุกไป hang out กับเพื่อนตอนนั้นก็ทุกคนก็สนุกสนานเฮฮามาเอื้อระเหยกันแต่สุดท้ายกลับมามีกูเศร้าอยู่คนเดียวบนเตียงสุดท้ายมันก็
อืม อ่า เหลือกูคนเดียวนี่ละท่อนสุดท้าย
นั่นแหละ
verse นี้เลยจ้าสุดท้ายนี้นะกูทิ้งไว้เผื่อพวกมึงลืมกูคือคนที่โดดขวางระหว่างพวกมึงกับลูกปืนเป็นคนช่วยเองใช่ไหมในหนังอะเหมือนในหนัง
เออกูเนี่ยเป็นคนที่ยอมตายแทนพวกมึงได้
ใช่ใจแลกใจขอบใจในสิ่งที่กูยืนศัตรูซื้อมึงด้วยเงินเท่าไหร่ตอนนี้เขาซื้อพวกมึงคืน
ไม่รู้ว่าหมายถึงใคร
อ่าไม่รู้หมายถึงใคร
เหมือนแบบว่า
มีคนมาซื้อมึงไป
ให้มึงไปเข้าพวกไปอ่ะเขาจ่ายมึงเท่าไหร่ล่ะตอนนี้เขาไม่เอามึงแล้วเขายื่นเงินคืนมึงแล้วมึงไม่ต้องเอาแล้วอะไรอย่างงี้ป่ะ
อ๋อ
ไม่รู้ไม่รู้เดา
ไม่รู้อันนี้บูมก็เดาเหมือนกันนะว่าความหมายน่าจะเป็นประมาณนี้โอเคทุกคนจบไปแล้วคือจะบอกว่าจุกๆสาม
เออ
verse สี่ verse เนี่ยจุกๆ
สำหรับผม พี ไนน์ ดี นี่คือสุดมากในเรื่องการถ่ายทอดอะไรที่แบบทุกคนจะสังเกตว่าเราพูดกันเยอะมากเพลงของ พี ไนน์ ดี เนี่ยทุกบาร์มันมีอะไรให้เราคิดแล้วก็มีอะไรให้เรารู้สึกสัมผัสได้ทุกอันเลยเพลงบางเพลงมันก็ไม่มีอะไรจะให้พูดอะความหมายมันก็ตรงๆก็สื่อตรงๆเข้าใจง่ายๆแต่มันก็คืออีก
ใช่ ใช่ใช่
feel นึงแต่อันนี้คือแบบสายลึกอะแบบว่ามึงต้องคิดกับมันมันก็เป็นเพลงที่ดีในอีกรูปแบบนึง
บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย
บาย